วันนี้ก็น่าจะตื้นเหมือนเดิม ผมต้องเดากลุ่มแต่เราพยายามจะจับให้ได้ว่าสามตัวคืออะไรแค่นั้นละนะครับอยู่ประมาณนี้คุณต้นให้อาจารย์แม่ผมโชว์ยัง
ขึ้นเลย อ่ะดูอาจารย์แม่ยางเลย
อาจารย์แม่แปลไปแล้วนะ
อ่ะดู จะรวมกันไหม
เครื่องบินนะ เครื่องบินเลขห้าขึ้นบนนะ อ๋อทำบุญใหญ่ก็ทำบุญใหญ่ให้จะถูก บุญเราจะถึงหรือเปล่า เราก็อยากได้เงินซื้อปูนซื้ออะไรทำบ้านตรงไหนแต่ก็อยากได้ไอโฟนเนาะ มันจะประกอบกันไปทุกอย่างนะ อ่าแล้วแต่มุมมองนะเพราะว่ามันเป็นเลขที่ลูกผสมอยู่นะ ตามจริงเขาจะเป็นลูกโดดแล้วล่ะ นี่ก็มาผสมทำให้เราเห็นแววว่า เราบอกว่าแปดหกหก หกแปดสี่สี่แปดหกเนี่ยเขามาลูกผสมเอาเจ็ดมาผสม ปกติเขาจะเจ็ดเขาจะไปอยู่อีกโซนหนึ่งนะแต่เขาดึงมาผสมแบบนี้ มันมียังมีบันไดที่รองรับอยู่ตัวหนึ่งที่ที่ผมทำประจำ ก็มีแต่มันมีที่เดิมเลยแต่ผมยังไม่ชี้หรอกตอนนี้ผมเปลี่ยนนะแผ่นใหม่มาใส่อยู่นะเพราะแผ่นนั้นเลอะ